AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาชมระบบ Off grid เล็กๆนะครับ หรือว่าเรียกว่าชุดนอนนา เดี๋ยวจะพามาทดสอบระบบ ซึ่งตอนนี้ผมทำการชาร์จแบตลูกนี้นะครับ แบตลูกนี้เป็นแบตระบบ 12 โวลต์นะครับทำการชาร์จนะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเต็มนะครับ สถานะแบตเต็ม 12 โวลต์ได้ค่าเท่าไหร่ นะครับ แบตเต็มอยู่ที่ 14.4 โดยประมาณนะครับ อันนี้คือแบตเต็ม ถ้าดูสเปคของแบตเตอรี่นะครับ Cycle use นะครับ Cycle use อยู่ที่ 14.4 ถึง 15 โวลต์นะครับ แบตเต็มอยู่ที่ 14.4 นั่นแหละครับ Standby use 13.5 ถึง 13.8 นะครับ แบตเต็มสุดๆ อยู่ที่ 14.4 เดี๋ยวจะลองไปเปิดระบบให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ปิดเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ไว้นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ ขึ้นมานะครับ ระบบยังไม่ทำงาน เพราะว่าผมปิดช่องโหลดไว้นะครับ และก็ทำการตั้งต่ำตัดเต็มต่อไว้นะครับ วิธีการเปิดช่องโหลดก็คือสังเกต หน้าจอนะครับ หน้าจอขวามือจะมีรูปหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ผมปิดไว้ กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ หลอดไฟติด ตอนนี้ผมทำการเปิดช่องโหลดละ เพื่อจ่ายไฟมาเลี้ยงที่ SSR นะครับ ให้สามารถให้ขั้วบวกของแบตเตอรี่เนี่ย มันเชื่อมต่อกันผ่านมาเข้าอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ เสียบปลั๊กพัดลมไว้นะครับ เสียบปลั๊กพัดลมไว้แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ มีปลั๊กพัดลม เดี๋ยวไปเปิดโหลดกันนะครับ เปิดโหลดนิดหน่อย โหลดที่เอามาทดสอบเป็นพัดลมอุตสาหกรรม 18 นิ้วนะครับ เป็นพัดลม 220 โวลต์ ไฟบ้านธรรมดา นะครับ เปิดได้ปกติครับ ไม่มีเสียงฮัมแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ Modify Sine Wave ธรรมดานะครับ 3,000 VA ระบบ 12 โวลต์นะครับ ยี่ห้อ Suhr ตัวนี้เป็นของลูกค้าเองนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็มาต่อระบบเปิดพัดลมเปิดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ แต่ แนะนำข้อแนะนำนะครับก็คือ อย่าเอาไปใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าหนักๆนะครับ เช่นหินเจียลูกหมูสว่านอะไรเงี้ยครับ ใช้นิดหน่อยได้นะพูดถึง แต่ถ้าจะใช้เป็นกิจลักษณะหนักๆเลย ผมไม่แนะนำ นะครับ เพราะแบตเตอรี่ยังเป็นแค่ระบบ 12 โวลต์ ถ้าจะเอาถึงขนาดนั้นนะควรจะเล่นเป็น 24 นะครับ 3,000 วัตต์ หรือเป็นไปได้มีงบหน่อยก็ เป็นระบบ 48 โวลต์ไปเลยจะดีมากครับ ให้ทำการเปิดโหลดครับเปิดโหลด พอเปิดโหลดพัดลมทำงานนะครับโวลต์ จาก ที่ เห็น 14.4 นะครับพอเปิดโหลดเปิดอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะดึงโวลต์ลงมาพอสมควรนะครับตอนนี้เหลือแค่ 12.6 นะครับเนี่ย 12.6 ซึ่งเราตั้งต่ำตัดไว้ที่ 11.5 แต่ตอนนี้ก็เป็นลักษณะชาร์จไปด้วย ใช้งานไปด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าระหว่างชาร์จกับใช้อันไหนมันมากกว่ากันนะครับ มันย้ำอยู่ที่ 12.5 12.6 โวลต์นะครับ มีการชาร์จไปด้วย ซึ่งมันไม่มีแดดครับตอนนี้มันไม่ค่อยมีแดดการชาร์จอาจจะได้กระแสที่น้อยนะครับ แต่ผม ไม่ปล่อยให้มันตัดให้ดูนะเพราะว่าทำไปหลายคลิปแล้วเรื่องต่ำตัด นะครับแต่นี่ก็คือเปิดโหลดให้ดูเฉยๆ และผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ อีกลูกมาชาร์จเก็บไว้ให้มันเต็มไว้นะครับ ตอนนี้แบตลูกนี้มันเต็มแล้ว โอเคผมจะเปลี่ยนแบตนะครับ ทีนี้ข้อมูลสำคัญในการที่จะ เปิดใช้งานผมได้ พิมพ์แปะไว้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เป็นคำแนะนำในการใช้งาน ก็คือการเปิดระบบทำยังไงแล้วก็การปิดนะครับมี2อย่างก็คือเปิดและปิด การเปิดนะครับการเปิดเขียนไว้ให้แล้วนะครับมันอาจจะเอียงเนาะมันอาจจะเอียง ก็คือ การเปิดครั้งที่1ก็คือเปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ขึ้นก่อนทุกครั้งเสมอนะครับจากนั้นค่อยตามด้วยแผงนะครับ ส่วนการปิดมันจะกลับกันนะครับก็คือปิดแผงก่อน นะครับแล้วค่อยตามด้วยเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการปิดระบบนะครับปิดระบบ นะครับก็คือ ปิดแผงก่อนทุกครั้งนะครับก็คือ ข้อที่2นะครับเราจะปิด ให้เอาเบรกเกอร์แผงลงก่อนลำดับแรกทุกครั้งเสมอ อันนี้เป็นเบรกเกอร์แผงนะครับ เนี่ยจะเขียนไว้ให้แล้วครับ นะครับตัวซ้ายสุดเป็นเบรกเกอร์แผง ตัวขวาสุดเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราเอา เบรกเกอร์ของแผงลงก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันชาร์จระบบอยู่นะครับ 13.6 โวลต์นะครับสถานะแบตตอนนี้ นะครับเมื่อกี้ปล่อยโหลดไปนิดหน่อย จาก 14.4 นะครับตอนนี้แบตเหลือ 13.6 โอเคผมจะเปลี่ยนลูกใหม่มาชาร์จการปิดระบบเอาแผงลงนะครับ หน้าจอรูปแผงหายไปนะครับรูปแผงหายไปก็คือไม่มีการชาร์จเหลือแต่คงสถานะแบตเตอรี่ว่ามีเท่าไหร่ นะครับจากนั้น เอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงครับ เอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงอันนี้คือปิดระบบ ทั้งหมดจอดับนะครับจอดับ โอเคทีนี้ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน อันนี้ทำแบบง่ายๆนะทดสอบ จะทำการเปลี่ยนแบตเอาขั้วลบออก เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกครับเปลี่ยนลูก จริงๆการใส่แบต ที่ถูกต้องนะครับควรจะ มีหัวน็อตยึดหางปลายึดดีๆนะครับอันนี้คือทำแบบชั่วคราวเฉยๆนะครับ เพื่อทดสอบการใช้งานและการชาร์จ นะครับ มาดูแบตลูกนี้กันนะครับว่า มีสถานะไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวทำการเปิดระบบครับเปิดระบบนะครับอย่าลืมดูฉลากดีๆนะครับ step แรกทำการยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อนทุกครั้งนะครับ พอเปิดขึ้นแบตเตอรี่สถานะ ที่ charger จะแจ้งนะครับตอนนี้ 12.4 โวลต์ นะครับ 12.4 โวลต์แบตก็เหลือน้อยแหละครับ รูปที่หน้าจอไม่มีแผงขึ้นนะครับทีนี้ผมจะยกเบรกเกอร์แผงขึ้นครับ นะครับมีรูปแผงขึ้นทำการชาร์จแล้วครับ 12.7 โวลต์นะครับ โอเคสำหรับการเปิดปิดระบบ มีเพียงเท่านี้ครับผมส่วนตำตัดเต็มต่อนั้น พูดไปหลายคลิปแล้วครับระบบก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับรวมทั้งตัว charger ตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับผม พร้อมส่งงานนะครับพร้อมส่งงานก็เหลือรอแบตเตอรี่ลูกค้าที่จะซื้อมาเดี๋ยวจะทดสอบก่อนที่จะส่งงานให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้เอาไปใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายต่อระบบนะครับ คือเวลาผมขายของเนี่ยมันก็จะต้องให้คำแนะนำลูกค้า นะครับจนเขามีความเข้าใจเรียกว่า เป็นสามารถระดับใช้งานดูแลรักษาได้นั่นแหละครับใช้งานอย่างถูกต้องนะครับเพราะการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ใช้งบประมาณพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีความเข้าใจในระบบ จะทำให้ระบบที่อยู่กับเรานะครับระบบอยู่กับเราได้ นานๆยาวนานนะครับ ติดไว้ให้หมดแล้วครับ คำแนะนำต่างๆ จุดต่างๆนะครับ ส่วนปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กต่อโหลดนะครับทำไว้ 3 ช่อง นะครับ เป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้จากช่องนี้ ต่อไปยังปลั๊กพ่วงอีก นะครับ ชุดนี้สามารถต่อทีวีพัดลมหลอดไฟแสงสว่างได้ นะครับ แต่ถ้าจะไปต่ออุปกรณ์หนักๆอย่างที่บอกนะครับ ระบบก็ต้องเปลี่ยน